สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องใหม่ของพิงค์นะคะ คุณลูกค้า อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัวนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงค์นี้เลยนะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ วี ขับสองนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ได้เป็นโฉมนี้นะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิมมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสามเส้นลากยาวเลยนะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดศูนย์เก้าเก้า นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้ากระจกนะคะ จะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีเทานะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ช่องตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำมาให้สองใบนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะสำหรับคันนี้ปรับสภาพภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของภายในของเขานะคะ จะได้เป็นระบบไฟฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนเบาะของคนขับนะคะ จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ มือจับของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า อ่ะมาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ถุงพลาสติกห้อมใหม่ๆเลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีที่ เขาเรียกว่ากระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีนี่ช่องใส่แก้วน้ำกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นคือของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ มีแอร์หลังมาให้มีแอร์หลังนะคะ มาให้สอง สองตัวนะคะ คุณลูกค้า ไฟนะคะ ติดทุกดวงแน่นอนนี่ เปิดให้ลูกค้าดูนะคะนี่ ออปชั่นคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าไฟตรงกลางก็ติดนะคะ ใช้งานได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวอยู่นะคะ อี พี นี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ คุณลูกค้ามีที่พิงแขนมาพร้อม นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตกันเลยน็อตเดิมนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำได้ นะคะ คุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถกดตรงนี้ลงนะคะ คุณลูกค้านี่ แล้วก็ยกขึ้นได้นะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังสามารถพับเบาะไปด้านข้างได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับนะคะไฟทับทิมที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มีน้ำแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ตัดขอบด้วย Fortuner นะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ได้เป็นตัว V ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยค่ะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเลยนะคะ คู่มือต่างๆนะคะ คุณลูกค้า แล้วมีถาดรองมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังสามารถพับเบาะลงไปข้างๆได้นะคะ พื้นที่ของเขากว้างขวางนะคะ มีแอร์หลังให้พร้อมเลยนี่ นะคะ คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆคือริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ายางนะคะ ได้เป็นยางเดิมไม่ขาดไม่ถลอก นะโช้คก็โช้คเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ยางเดิมนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ มีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวนะคะ ตอนนี้นะคะ บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งปีใหม่โฉมปัจจุบันนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดกันศาสตร์มาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าสี่บานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Fortuner ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับสองนะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้ได้เป็นสีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแส สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูใน
คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้านี่เลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้าแผ่นเพจนะคะ เช็คได้นะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางตัวน็อตต่างๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องแห้งๆแน่นอนนะคะ สังเกตได้นะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ซีลต่างๆนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Fortuner ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะสำหรับ อี พี นี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับสอง ปี สองพันสิบสาม นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกรถครอบครัวนะคะ ของเรามีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เข้ามาดูรถกันได้นะคะ ที่สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ติดต่อพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ และ อี พี ต่อไปพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัวคันไหนหรือรถกระบะคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ